นะอย่างกรณีประเทศไทยเราเองเนี่ยเราเป็นหนึ่งในสหประชาชาตินะคะเราก็ต้อง พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศรัสเซียด้วยนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ต้องคำนึงถึงมนุษยธรรมที่มีต่อประเทศยูเครนด้วยเช่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน Poll Talk by สวนดุสิตโพลวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของประเด็นร้อนที่หลายคนทั่วโลกจับตามองนะคะเรื่องของกรณีสงครามรัสเซียยูเครนค่ะโดยในวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จีรานุชโสภาค่ะอาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการท่องเที่ยวโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตหรือว่าอาจารย์เฟิร์สนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อวันก่อนนะคะได้มีโอกาสฟังอาจารย์บรรยายเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อารยธรรมรัสเซียด้วย
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้ต้องขออนุญาตมาคุยกับอาจารย์นะคะ
ได้ค่ะ
สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนค่ะกลุ่มตัวอย่างจำนวนทั้งสิ้น 1,143 คนนะคะสำรวจเมื่อวันที่ 7-10 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาค่ะผลโพลในข้อแรกนะคะประชาชนค่ะส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างสนใจติดตามข่าวสงครามครั้งนี้นะคะการติดตามข่าวครั้งนี้ค่ะก็ส่วนใหญ่ติดตามจากสื่อโซเชียลมากที่สุดรองลงมาก็คือสื่อโทรทัศน์นะคะต้องถามอาจารย์แบบนี้ค่ะว่าในมุมมองของอาจารย์ที่สอนทางด้านประวัติศาสตร์เรื่องของการท่องเที่ยวด้วยสงครามรัสเซียยูเครนมีความเป็นมาอย่างไงคะอาจารย์ทำไมถึงเกิดขึ้น
ก็คือเนื่องจากว่าในช่วงที่ประเทศรัสเซียนะคะตอนนั้นยังเป็นสหภาพโซเวียตอยู่ก็เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงและที่จะยุติสงครามเย็นช่วงนั้นก็คือประธานาธิบดีมิคาอิล กอร์บาชอฟนะคะของรัสเซียก็มีการตกลงกันนะคะกับนาโต้ว่าหลังจากนี้นาโต้เนี่ยก็จะต้องไม่ลุกคืบเข้ามานะคะยังฝั่งที่ใกล้ๆกับรัสเซียภายในยูเครนเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีปัญหานะคะเพราะว่าประเทศยูเครนเนี่ยก็มี2กลุ่มนะคะคือกลุ่มที่ pro รัสเซีย
ค่ะ
กับกลุ่มที่ pro ตะวันตกค่ะแล้วยิ่งเซเลนสกี้นะคะมีความต้องการที่จะเข้าไปใกล้ชิดกับนาโต้หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้รัสเซียก็มองว่า ถ้าหากว่ายูเครนเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้รัสเซียก็ยิ่งมีพื้นที่ที่ใกล้กับนาโต้ซึ่งอันนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยทำให้รัสเซียยอมไม่ได้ค่ะ
โดยผลโพลข้อถัดไปนะคะประชาชนค่ะก็บอกว่ารู้สึกค่อนข้างวิตกกังวลนะคะเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครนครั้งนี้นะคะโดยมองว่าผลกระทบต่อประเทศไทยหลักๆตอนนี้เลยก็คือเรื่องของน้ำมันแพงนะคะราคาสินค้าแพงค่าครองชีพสูงขึ้นต้องถามอาจารย์แบบนี้ค่ะว่าสงครามครั้งนี้ส่งผลกระทบกับไทยยังไงบ้างคะไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจพลังงานหรือว่าการท่องเที่ยวเองก็ดี
รัสเซียเป็นประเทศที่ผลิตพลังงานค่ะแล้วเราก็มีการนำเข้าเรื่องของพลังงานนะคะจากรัสเซียด้วยพอสมควรนะคะแล้วประกอบกับว่าเศรษฐกิจทางด้านการธนาคารการเงินของรัสเซียเองถูกบล็อกก็ส่งผลมายังการท่องเที่ยวด้วยนะคะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวรัสเซียนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเข้ามานะคะท่องเที่ยวยังประเทศไทยเนี่ยจำนวนมากเลยทีนี้พอเกิดปัญหาเรื่องของระบบธนาคารสวิฟต์มันก็ส่งผลนะคะต่อการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย
ผลโพลข้อถัดไปนะคะประชาชนก็มองว่าประเทศไทยเองควรจะมีบทบาทต่อเรื่องนี้นะคะด้วยการที่ต้องเตรียมรับมือกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากสงครามนะคะแล้วก็ทั้งนี้มองว่าทางออกนะคะของเรื่องนี้ผู้นำทั้งสองประเทศก็ควรจะหันมาเจรจากันอย่างสันติอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยค่ะมีท่าทียังไงกับสถานการณ์รัสเซียยูเครนบ้างคะ
ถ้ากลุ่มที่เป็นพวกโปรตะวันตกนะคะพวกนาโต้ EU นะคะหรืออเมริกานี่ก็ท่าทีชัดเจนแน่นอนนะคะว่า ต่อต้านนะคะอีกกลุ่มหนึ่งค่อนข้างจะเห็นด้วยกับรัสเซียนะคะซึ่งก็เป็นกลุ่มที่เคยอยู่ภายใต้การดูแลนะคะของอดีตสหภาพโซเวียตนะอย่างกรณีประเทศไทยเราเองเนี่ยเราเป็นหนึ่งในสหประชาชาตินะคะเราก็ต้อง พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศรัสเซียด้วยนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ต้องคำนึงถึงมนุษยธรรมที่มีต่อประเทศยูเครนด้วยเช่นกันนะคะ
อาจารย์มองว่าสงครามครั้งนี้จะยืดเยื้อไหมคะ
คือจริงๆหลายๆฝ่ายก็ไม่อยากให้ยืดเยื้อถ้ายืดเยื้อตัวรัสเซียเองก็ยิ่งมีปัญหาเพราะว่าต้องใช้เงินนะคะในการเข้าไปทำสงครามยูเครนเองก็มีปัญหาเพราะว่าเป็นประเทศสมรภูมิหรือแม้กระทั่งประเทศในยุโรปนะคะที่บอกว่าไม่รับพลังงานจากรัสเซียเองหรือว่าสกัดกั้นเรื่องของธุรกรรมการเงินอะไรของรัสเซียเองก็อาจจะเป็นผลกระทบย้อนกลับไปทางเรื่องของเศรษฐกิจได้ด้วยดังนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครอยากให้ยืดเยื้อ
ผลโพลข้อสุดท้ายค่ะจากกรณีที่ไทยนะคะโหวตเห็นด้วยให้รัสเซียถอนทัพจากยูเครนนะคะประชาชนก็มองว่าเป็นการดีนะคะเพราะว่าอยากให้สงครามเนี่ยจบลงโดยเร็วนะคะการที่ไทยโหวตอย่างนี้ค่ะมีผลกระทบอะไรต่อประเทศไทยบ้างไหมคะ
เราเองก็ต้องพยายามที่จะ balance ความสัมพันธ์ทั้งฝั่งทางยุโรปนะอเมริกาฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็ฝั่งของรัสเซียด้วยเพราะว่าเราจะได้ไม่ถูกที่จะนำไปเป็นเครื่องมือนะคะแล้วก็ภาพลักษณ์ของเราด้วยนะคะในฐานะที่เรียกว่าเป็นมิตรประเทศ
สุดท้ายค่ะอาจารย์มองว่าจากสงครามครั้งนี้ค่ะที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยนะเราได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะประเทศไทยเราคงต้องหันมานะคะในการพัฒนาหรือว่าให้ความสำคัญต่อการพัฒนานวัตกรรมนะคะเทคโนโลยีและเรื่องการเกษตรนะในเรื่องการผลิตแล้วก็ในเรื่องของทีท่าของเราบทบาทในเวทีโลกนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆที่มาพูดคุยกับเราขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงถัดไปพบกับ Insight Poll จากสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ กลุ่มตัวอย่างกว่าร้อยละ 21 นะคะที่รู้สึกวิตกกังวลในระดับมากเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครนในครั้งนี้นะคะส่วนใหญ่จะติดตามข่าวจากสื่อโซเชียลสูงถึงร้อยละ 90 ค่ะซึ่งก็อาจจะเป็นที่มาของความวิตกกังวลเนื่องจากว่าสื่อโซเชียลนะคะมักจะนำเสนอข่าวอย่างรวดเร็วหลากหลายนะคะรวมถึงอาจมีการปล่อยข่าวปลอมที่สร้างความวิตกกังวลใจให้กับผู้เสพข่าวได้นะคะสำหรับทางออกของสงครามรัสเซียยูเครนนะคะกลุ่มที่รู้สึกวิตกกังวลเป็นอย่างมากก็มองว่าทุกประเทศควรออกมาช่วยกันเรียกร้องเพื่อให้สงครามครั้งนี้ยุติลงโดยเร็วค่ะ ทุกท่านนะคะสามารถรับชมรายการ Poll Talk ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปแล้วสวัสดีค่ะ